เมือง Lugano ประเทศ Switzerland เมื่อไม่นานมานี้ รูปปั้นของชายคนหนึ่ง ซึ่งไม่มีใครเคยเห็นหน้าจริง ถูกทุบและโยนลงทะเลสาบ รูปปั้นนั้นคือ Satoshi Nakamoto ผู้ให้กำเนิด Bitcoin ผู้ไม่เคยปรากฏตัว และไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครแน่ รูปปั้นนี้ไม่ได้เป็นแค่งานศิลปะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการปฏิวัติทางการเงิน โครงสร้างโปร่งใส ถูกออกแบบมาเพื่อสื่อถึงความไร้ตัวตนของ Satoshi ความคิดอิสระ และจิตวิญญาณแบบกระจายศูนย์ มันถูกติดตั้งในสวนสาธารณะ ริมทะเลสาบ Lugano ในเดือนตุลาคม ปี 2024 หลังใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 21 เดือน โดยกลุ่มศิลปะ Satoshi แกลเลอรี่จากอิตาลี ไม่นานหลังจากนั้น เกิดเหตุไม่คาดฝัน ใครบางคนไม่เพียงแค่ขโมย แต่ทำลายมันอย่างจงใจ ก่อนจะโยนลงน้ำ ต่อมาเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นสามารถกู้รูปปั้นขึ้นมาได้ แต่ความเสียหายก็เกิดขึ้นแล้ว Satoshi แกลเลอรี่ถึงกับตั้งรางวัล 0.1 Bitcoin ให้กับผู้ที่ให้เบาะแส แต่สุดท้ายคนที่อ้างว่าเป็นผู้กู้รูปปั้น กลับโพสต์ขอบคุณเจ้าหน้าที่ โดยไม่ได้รับรางวัลแต่อย่างใด เสียงวิจารณ์ในโลกออนไลน์ดังขึ้นทันที หลายคนมองว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องแกล้งกันเล่น แต่มันสะท้อนความไม่เข้าใจ ต่อคุณค่าทางสัญลักษณ์ของโลกยุคใหม่ บางคนสันนิษฐานว่า เหตุการณ์นี้อาจเกิดจากกลุ่มวัยรุ่นที่ดื่มฉลองวันชาติแล้วคึกเกินเหตุ เพราะรูปปั้นนี้มีจุดเชื่อมต่อแค่2จุด จึงหลุดออกจากฐานได้ไม่ยาก คำร้องออนไลน์ถูกยื่นขึ้นทันที เรียกร้องให้เมือง Lugano จัดหาพื้นที่ที่ปลอดภัยกว่าสำหรับจัดแสดงรูปปั้นนี้ โดย Satoshi แกลเลอรี่ยินดีจ่ายค่าบูรณะเองทั้งหมด แต่สิ่งที่น่าคิดที่สุด ไม่ใช่แค่เรื่องรูปปั้นที่ตกน้ำ แต่เป็นข้อความที่กลุ่มศิลปะ Satoshi แกลเลอรี่ทิ้งไว้คือ คุณสามารถขโมยสัญลักษณ์ของพวกเราได้ แต่คุณไม่สามารถขโมยวิญญาณของพวกเราได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องรูปปั้นตกน้ำ แต่เป็นบททดสอบของอุดมการณ์ว่าจริงๆ แล้วเราให้ค่ากับสิ่งใดมากกว่า ศิลปะ วัฒนธรรม หรือแค่ความสะใจชั่วครู่
Ariyajournal เรื่องจริงจากรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ เล่าเรื่องให้ง่ายเหมือนฟังเพื่อนชวนคุย กดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าชวนคิดทุกสัปดาห์